ที่บริเวณชายหาดแหลมฉบัง ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายวรจักร สถาพรภิญโญ นายอำเภอศรีราชา เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและเก็บขยะชายหาดแหลมฉบัง โดยมีนายชุยจี้จง ผู้อำนวยการโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ 3 ส่วนที่ 1 พร้อมด้วยนางสาวลาลิจาจิตสม ผู้อำนวยการร่วม นายชัยวัฒน์ พรเศรษฐคุณ ผู้จัดการโครงการ พร้อมด้วยนางสาวนริศรา ทิพยางกูร ปลัดอำเภอศรีราชา ว่าที่ร้อยตรีจเรวัฒน์ ชินวัฒน์ นายกเทศมนตรีตำบลบางละมุง นายธานีเกียรติพิพัฒนกุล รองนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบัง นายรังสรรค์ศรีอนันต์ นักบริหาร 13 ท่าเรือแหลมฉบัง พนักงานท่าเรือแหลมฉบัง ผู้นำชุมชน ผู้ประกอบการในท่าเรือแหลมฉบัง นักเรียนและนักศึกษาเข้าร่วมในกิจกรรม สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ทางท่าเรือแหลมฉบัง ร่วมกับกิจการร่วมค้า ซีเอ็นเอ็นซี ผู้รับจ้างก่อสร้างโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบัง ระยะที่ 3 ส่วนที่ 1 งานก่อสร้างงานทางทะเล จัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเล และปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม โดยการปล่อยลูกปูม้าระยะแรกฟัก จำนวน 15 ล้านตัว และพันธุ์ลูกกุ้งกุลาดำอีกจำนวน 500,000 ตัว โดยโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ 3 ส่วนที่ 1 งานก่อสร้างงานท่าเรือ จึงได้จัดให้มีกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำขึ้นปีละ 2 ครั้ง ตลอดการก่อสร้างโครงการ เพื่อเป็นการฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเล และคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับทะเลบริเวณพื้นที่โครงการ และเป็นการปฏิบัติตามมาตรการ EHIA และในครั้งนี้ได้ร่วมกับทางกาชาดจังหวัดชลบุรี จัดกิจกรรมเก็บขยะชายหาดแหลมฉบัง เนื่องในวันอนุรักษ์ชายฝั่งสากลเพิ่มขึ้นด้วย นับเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อการดูแล รักษาสภาพสิ่งแวดล้อมทางทะเล และการอนุรักษ์ชายฝั่งแบบครบวงจร
ครับวันนี้ก็ในนามของตัวแทนท่าเรือแหลมฉบังก็มาร่วมงานปล่อยประมงครั้งที่1ฮะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม EHIA ซึ่งเป็นข้อกำหนดของผู้รับจ้างก่อสร้าง งานโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือแหลมฉบังระยะที่3นะครับก็ในวันนี้ก็มีผู้นำชุมชนในส่วนราชการแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมถึงทีมงานของทางพนักงานท่าเรือแหลมฉบังก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้รวมถึงมาร่วมเก็บทำความสะอาดริมชายหาด กันทั้งหมดเลยครับผม
สำหรับ ปลาทะเลที่ปล่อยเนี่ยมีอะไรบ้างไหมครับผม
สำหรับวันนี้ในครั้งที่1ก็มีปูม้าครับแล้วก็กุ้ง วันนี้ที่มีปล่อย ก็จะมีทั้งตัวที่เป็นทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ลูก พันธุ์กุ้งกับพันธุ์ปูด้วยครับ
มองในอนาคตอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการปล่อยสัตว์ริมชายหาดแหลมฉบัง ในอนาคตนะครับผม
อันนี้ก็เป็นส่วนสนับสนุนส่วนหนึ่งตามข้อกำหนดของ EHIA ในส่วนที่ 2 ก็ อนุรักษ์เชิงนิเวศมีการนำพวกพันธุ์มาเพิ่มให้กับชุมชนได้มีอาชีพเพิ่มมากขึ้นในอนาคตครับ
โครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบัง ระยะที่3ส่วนที่1การก่อสร้างอันทางทะเล เป็นโครงการขนาดใหญ่ ที่อาจส่งผล กระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล ไม่มากก็น้อย โครงการจึงจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ปีละ2 ครั้ง ตลอดการก่อสร้างโครงการ วัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเล และคืนความอุดมสมบูรณ์ ให้กับทะเล และ เราทำตามมาตรการ EHIA และ เราให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของชุมชนครับ